สวัสดีครับ เอาวันนี้อยู่กับผมนะครับต้นนะครับทีมงาน TonSoundSupport นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำงานกันที่ โรงแรมเบเกอรี่นะครับโฮเทลประตูน้ำนะครับตอนนี้อยู่บนทางด่วนแล้ว อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้เดี๋ยวทำงานกับพี่เจี๊ยบ จะเป็นชุดเครื่องเสียงชุดกลางนะครับเป็น sub ข้างละหนึ่งนะครับแล้วก็ พี เอ นะครับผมเป็นทำให้พี่กุ๊กวงสเนลด้วยนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่างานวันนี้เราจะเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้เดินทางกันก่อนนะครับ
โอเค และนี่ก็ขวามือของเรานะครับ โรงแรมเบเกอรี่โฮเทลนะครับ ประตูน้ำ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ บริเวณทางเข้าอยู่ทางนู้นนะครับมาจอดรถได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะต้อง โหลดของนะครับตรงนี้เข็นผ่านนี้ตึ๊ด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 ไปนู่นเลย นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันบ้างแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้เรามาทำงานด้วยเซตอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากมิกเซอร์นะครับ ใช้เป็น เอ็กซ์ สามสอง Rack นะครับ มี stage box ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับไม้ลอย สี่ตัวนะครับ มอนิเตอร์เป็น วี แอล Audio นะครับผมนะฮะ วันนี้มีให้สองใบนะครับ เนื่องจากเวทีเล็กมาก และนี่ก็คือเอฟเฟกต์ของพี่มือกีตาร์นะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของพี่มือเบสนะครับ พี่กุ๊กนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ร้องและเอฟเฟกต์เบสในแผงเดียวกันเลย และนี่คือเบสของพี่กุ๊กสวยมากนะครับ เสียงดีสุดๆไปเลยนะครับ กลองชุดของเรานะครับ จะเป็นกลอง พรีเมียร์นะครับผม สวยงามมีอะคริลิกกั้นเสียงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ก็จะมี beam สองเก้าห้าให้ด้วยนะครับ สองหัวนะครับ สวยๆ แขกในงานวันนี้ก็ประมาณ สิบ โต๊ะนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย ท่านได้นะครับ สนุกสนานกันมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงที่พี่ๆเขาเล่นสดกันนะครับ ว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปเลย ถึงเวลาที่ลูกพี่เจี๊ยบของผมได้เฉิดฉายนะครับผมดูดูดู เอวดีขนาดนี้แหม สนุกสนานกันไปนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นช่วงแจกรางวัลนะครับผมนะพิธีกรไม่ชัดเจนนะครับ แสงสีสวยงามนะครับ อุปกรณ์ของเรา เต็มไปด้วยประสิทธิภาพนะครับผมนะ ราคาเหมาะสมนะจ๊ะ อืม แล้วก็โอเค เก็บของกลับบ้านกันได้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับจบงานไปแล้วนะครับสำหรับ พี่นะครับวงพี่กุ๊กนะครับผมนะฮะ วงดนตรี happy นะครับลูกค้า happy สนุกสนานมากวงพี่ๆเล่นดีมากเลยนะครับ นะตอนนี้ก็โหลดของเสร็จกำลังเดินทางกลับนะครับคราวหน้าจะพาไปพบกับ การทำงานแบบไหนของทีมงาน TonSoundSupport เรานะครับ ก็ รอติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาต กลับบ้านพักผ่อนก่อนนะครับสวัสดีครับ